สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พบกันกับพระบ้านๆซื้อมาขายไปกับแนนเบญญาภา ช่องทางการติดต่อโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0825413334 0825413334 ค่ะ วันนี้มาชมกันเลย เริ่มกันที่องค์แรกเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ องค์ที่หนึ่ง มีเสียงด้วยนะคะ เป็นพระกริ่ง ด้านหลัง ภาพไม่ชัดเจนขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ แอดไลน์ได้ค่ะ แอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0825413334 พระองค์นี้ใต้ฐาน จอมสุรินทร์ โอน 750 ปลายทาง 800 ค่ะ รายการที่หนึ่ง ต่อมารายการที่สอง โอน 400 ไปทาง 450 ค่ะ ต่อมาองค์ที่สาม มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ปลายทางถ้าไม่มั่นใจอย่าสั่งปิดนะคะ แนนกราบขอร้องมากๆเลยค่ะ หลวงพ่อเงิน ด้านข้าง หลวงพ่อเงิน รุ่นพิเศษ โอน 400 ไปทาง 450 จ้า ต่อมาจ้ะ ด้านหลัง โอน 350 ไปทาง 400 ค่ะ องค์ต่อมา หลวงปู่ชอบ ด้านหลัง โอน 350 ไปทาง 400 ค่ะ รายการต่อมา เป็นเสือ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ โอน 350 ไปทาง 400 ค่ะ ต่อมาค่ะ ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ แอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0825413334 0825413334 รับประกันตรงปก 100% จ้า หลวงพ่อแดง ขอบข้าง ด้านหลัง โอน350ไปทาง400ค่ะ ต่อมาค่ะ ด้านข้าง โอน350ไปทาง400ค่ะ ต่อมาค่ะ บางองค์บางรายการก็ได้ราคามาแบบเบียดเบียด เบียดมาก หลวงพ่อสด ปีพ.ศ. 17นะคะ ด้านข้าง ด้านหลังค่ะ โอน350ไปทาง400จ้า ต่อมา รบกวนพี่ๆ ถ้าจะปิดก็รบกวนแจ้ง EP แล้วก็หมายเลขให้แนนด้วยนะคะ จะได้ไม่สับสน พระสมเด็จ ด้านข้าง ด้านหลังค่ะ โอน350ไปทาง400ค่ะ ต่อมาจ้า รายการนี้ไม่ทราบที่ โอน350ปลายทาง400ค่ะ ต่อมาค่ะ รายการที่12ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ส่งหัวใจให้ด้วยนะคะ ก็ไม่ทราบที่ปลายทางถ้าไม่มั่นใจอย่าสั่งปิดนะคะ ปลายทาง กับขอร้องมากๆเลยโอน350ไปทาง400จ้า ต่อมา เป็นเหรียญพระอาจารย์ตื้อ ไม่ทราบว่าพี่ๆท่านใดปิดจำไม่ได้ค่ะ ฝากพี่ๆทักมาใหม่นะคะด้านข้างด้านหลังโอน350ไปทาง400จ้า แล้วก็เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแพรด้วยนะคะ 2รายการค่ะแนนจำไม่ได้ว่าใครโทรมาปิด ถ้าพี่ๆติดตามรับชมอยู่ก็โทรแจ้งได้นะคะ ต้องกราบขออภัยอย่างมากเลย ด้านข้าง ด้านหลังค่ะ โอน350ไปทาง400ค่ะ ต่อมาจ้า หลวงพ่อคล้าย วัดจันดี ด้านข้าง ด้านหลัง ที่ระลึกงานวางศิลาฤกษ์ โอน350ไปทาง400จ้า ภาพไม่ชัดเจนขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ แอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้จ้า ต่อมาจ้า พระครู รุ่ง วัดท่ากระบือ ด้านหลัง รุ่นสร้างมหาวิหาร โอน350ไปทาง400ค่ะ ต่อมาจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอคอมเมนต์ขอหัวใจคนละดวงสองดวงก็ได้นะคะ <laughs> หลวงพ่อสุดวัดกาหลง ด้านข้าง ด้านหลัง โอน350ไปทาง400ค่ะ ต่อมาจ้ะ เป็นพระสมเด็จ เก่ามาก เลี่ยมกันน้ำแล้วนะคะ ด้านหลัง ภาพไม่ชัดเจนขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ โอน 350 ปลายทาง 400 ค่ะ ต่อมาสุดท้าย เป็นแหวนงาช้าง แล้วถักด้วยหางช้างค่ะ ช้างเผือก สีขาวๆจะเป็นหางช้างเผือก นี่เลยจ้า แหวนจะเป็นงา เป็นงาแท้ เป็นงาช้าง นี่เลยค่ะ สวย สวยมาก หางก็เป็นหางช้างเผือก ค่ะ ราคาโอน โอน 1,500 ปลายทาง 1,600 ค่ะ EP วันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะ ไว้เจอกัน EP หน้าจ้า สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากๆ ค่ะ